รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฟังโค้งเมื่อยามค่ำแลงฟ้าเปลี่ยนสีแดงค่ำร้อนร้อนเสียงแคนผู้ใดเว้าวอนอ้อนคำฮักเหมือนอายเรียกเอิญ ตีกลองน้ำเพลิดเพลินตุ้มเติดเตินระวังเวินแววมา ขอฝากสำเนียงนี้ลอยลอง ล่องลอยไปทั่วทารา สะกดเป็นมนต์ให้พี่ยาลอยล่องมาหาน้องอยู่เหินเวิน ตี กลองน้ำผู้ดังมาตุ้มเตินตุ้มเตอเตินละวังเวินเตอเตินตุ้มเตอเตินละวังเวินเตอเตินที่บาดยาวๆที่ข้าผู้เยินเยินผู้ตีเอินใส่แฟนคิวแล่นแค้นคันโบแมนแฟนไผคิวแล่นแค้นคันโบแมนแฟนไผก็ให้เจ้าไม้มาหาอวยตามมาทางพี่ทางพี่ผู้ทางพี่ มี ผู้สอนนอนเคียงเราไปก็หรือบ่คิดอยากได้อ้อยใจเจ้าบ่ห่วงนางตัวดอกต่างเจ้าผู้สร้างงามคำบัวดอกต่างผู้สร้างน้ำคำมวยผมดอกผู้ปอกผมดำสิโอลำมาลงฟอนลงฟอนมาลงฟอนมาลงฟอนมาลงฟอน รำรำก่อนงามงอนมาก่อนกันก่อน รำรำก่อนงามงอนมาก่อนก่อนนา ลีลาเหมือนดังห่วงเหินอีสานลำเพลินอรชรอ่อนแอนอีสานลำเพลินอรชรอ่อนแอน ฟังโค้งเมื่อยามค่ำแลงฟ้าเปลี่ยนสีแดงค่ำร้อนร้อนเสียงแคนผู้ใด
บักหำบักหำสอบได้ไส ลูกสอบติดครูอยู่กรุงเทพพู้นแม่
อ๋อดีดีสอบครูเฮิงบ่ได้แหละจั่งสิได้ไปเรียน
อีกสองสามมื้อนี่ล่ะแม่ลูกก็สิลงไปกรุงเทพแล้ว
อืม
แม่อยู่บ้านแม่ก็ดูแลเจ้าของให้ดีดี นาก็จ้างเขาเฮ็ดซะ
เออแม่สิจ้างเขาเฮ็ดดอกหมู่บ้านหมู่เพื่อนบ้านก็บ่อึด
ดูแลสุขภาพเจ้าของนำเด้อแม่ แม่แฮ่งบ่สำบายอยู่นี่ ลูกคือสิเป็นห่วงแม่หลายเนาะ
ไปพุ่นก็คิดฮอดแม่แหน่เด้อ
ลูกสิคิดฮอดแม่ซุมื้อนั่นล่ะ ลูกสิโทรหาแม่ซุมื้อ
เออเดี๋ยวแม่สิขึ้นไปเยี่ยมลูกบ่อยๆ เด้อ
อืม ลูกสิไปแล้วเด้อแม่
อืมไปดีมาดีเด้อโชคดีโชคดี
ลูกไปกรุงเทพแม่ดูแลเจ้าของดีดีเด้อ
เออแม่สิได้แม่ของลูกก็ยึดลูกคิดฮอดแม่หลายๆเด้อ
ลูกคิดฮอดแม่เด้อ ลูกโทรหาแม่ซุมื้อ
ลูกเขามาหาแม่เด้อ
เอาย่าแหล่สิไปใส่
โอ้ข่อยสิไปส่งลูกข่อยตัวลูกข่อยสอบได้ครูอยู่กรุงเทพพูน
โอ้ยก็ได้ลูกดีแท้สอบติดครูพุ่น
เออจั่งซั้นล่ะลูกข่อยมันเก่งลูกข่อยก็สิไปเรียนกรุงเทพจักหน่อยมันก็กลับมาดอก
โอ้ยโชคดีเด้อ
อืมครับขอบคุณครับ
เออโชคดีโชคดี อ่ะเดี๋ยวข่อยไปส่งลูกข่อยก่อนเด้อ
ไปเรียนตั้งใจเรียนจ้าโอ้ได้ลูกดีเนาะเจ้า
เออเดี๋ยวข่อยไปส่ง
เออ
เนาะ
เออ โอ้ยมีรถรถลงลูกลูก จอดแน่จอดแน่ เออ ไปส่งลูกข่อยอยู่บขสเด้อเออไปดีๆเด้อมามาแม่สิใส่หมวกให้
เอ้ยแม่ลูกแม่ลูกไปก่อนเด้อ
เออโชคดีโชคดีอ่ะ ไปคิดฮอดแม่เด้อเออไปคิดฮอดแม่เด้อ
ครับสวัสดีครับแม่ดูแลเจ้าของให้ดีนะแม่เด้อ
จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน
บายโชคดีเด้อ
มาเล่นละครบทชีวิตหนัก จากพ่อแม่มา พบพาคนไม่รู้จัก จากคนที่รัก จำลามาหางานทำ อาบเหงื่อต่างน้ำคร่ำอยู่กับงาน ขยันทุกวันด้วยความรู้ต่ำ เหนื่อยยากเท่าใด ใช้แรงแลกเงินเช้าค่ำแต่มันต้องช้ำทำมาหาได้ไม่พอ หมด แรงอ่อนล้านี่แหละ นะคนจน
เฮ้ยแกตั้งใจเรียนจังเลย ตอนเย็นไปตีตือกันนะ
อะไรคือตืดตืด
เที่ยวผับไงแก ไปไหมไปไหมสนุกนะ
มันจะดีเหรอ
ดี สนุกเชื่อฉันสิ
เออเชื่อก็ได้ไปกี่โมงล่ะ
ก็ผับก็น่าจะเปิดประมาณสองสามทุ่มอ่ะ เดี๋ยวฉันมาชวนแกนะ
โอเค
โอเค งั้นเจอกัน
เจอกันบ๊าย
บายจ้ะ
ผ่านสายฝนลมหนาวมานานหลายปี ตาพระมัวไม่มี
เอ้ายายแหล่สิไปไส
ข่อยสิไปหาลูกอยู่กรุงเทพลูกข่อยมันบ่โทรมาหาข่อยเทื่อ
เอ้าอีหยังได้อีหยังแน่ล่ะนี่
โอ๊ยได้ของไปฝากลูกตัวเฮ็ดของไปฝากลูกมีแต่ของมักบักหลาตัวบักหำตัว
บ่โอ้เจ้าย่างไปผู้เดียวบ่นี่
เออ เออสิไปหน้าเป็นคนส่งสิไปบขส
เออฝากความคิดฮอดหาลูกเจ้าแหน่เด้อให้มันตั้งใจเรียน
เออข่อยสิบอกมันให้เด้อ เออข่อยไปก่อนเด้อ
เออเออโชคดี
เออ
ฟ้าฟูฟ้าเกลียงดูวังพึ่งยามแก่ ใจห่อเหี่ยวจริงแท้ น้อยใจ งานปีใหม่สงกรานต์เดือนสิบชิงเปรตฟังข้างบ้านเขานุกเฮฮา ลูกหลานเฝ้ามาเยือนย้ำเตือนว่ายังห่วงหาคิดคิดขึ้นมา น้ำตาไหล หนาวมันหนาวหัวใจข้างในของคนชรา เรามีเพียงน้ำตาปลอบใจ นี่หรือสิ่งตอบแทนจากคนที่แก่ห่วงใย คิดแล้วน้อยใจ ตัวเอง ผ่านสายฝนลมหนาว มานานอ่อนล้า
สองหนึ่ง
มาบักคำมามามาแม่เขากินให้กินแล้ว
เฮ็ดจั่งให้กินนี่แม่
เอาก็แนวลูกมักหั้นเด้
โอ้ลูกบ่กินลูกกินบ่เป็น
เอาเองลูกก็บ่กิน
ก็บอกอะไรว่าต้องเฮ็ดแนวกินแบบนี้มาให้ลูกกิน
เอาก็แนวลูกมักหั้นเด้
ลูกกินบ่เป็น
ลูกมักอีหยังซัน
บอกบอกหลายเทื่อแล้วบอกว่าอย่าเฮ็ดแนวกินแบบนี้มาให้ลูกกิน
ลูกมักอีหยัง ลูกมักอีหยังซันลูกก็บอกแม่
พี่สองพี่ซ่าไปจั่งซั้นน่ะแม่
แม่บ่ฮู้จัก
ก็บอกหลายเทื่อแล้วเด้
แม่มีร้อยหนึ่งเดี๋ยวไปซื้อกินเด้อ
ร้อยเดียวมึงซั่นบ่แม่
แม่เบิดเนื้อเบิดตัวแม่มีร้อยเดียว
มีอีกบ่ได้บ่
เบิดแล้วแม่มีเบิดเบิดเนื้อเบิดตัวแม่เอามาแต่บ้านมีร้อยเดียว
เอาแม่ เอาแม่แม่เป็นหยังบัด แม่
คุณพระคุณแม่นับคณา
แม่แม่เป็นหยัง แม่
เกินกว่า
แม่
ยากหา ไหน
แม่
พระสุธาที่กว้างไกล
แม่แม่เป็นหยัง
ยังไม่ เท่าแม่ นี้ รวมแผ่นฟ้า มหานาที พระคุณแม่นี้มากเสียยิ่งกว่า ยามแม่อุ้มท้องแสนทรมานเมื่อลูกเกิดมา แม่นั้นยินดี ยามหนาว
อาจารย์ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับเชิญทางนี้หน่อยครับผมมีเรื่องจะปรึกษา
มีอะไรลูก
คือว่าตอนนี้แม่ผมจากผมไปแล้วครับ ผมทำไม่ดีกับแม่มากเลย แม่ได้ทานข้าว ผมก็ไม่ทาน ผมตะคอกใส่แม่ ผมด่าแม่ ผมทำไม่ดีกับแม่มากเลย ตอนนี้ผมไม่เหลือใครแล้ว ผมเลยมาอยากมาปรึกษาอาจารย์เลยครับ
เรื่องของตอนนั้นก็เก็บไว้นะให้มันเป็นบทเรียนต่อไปแล้วก็ตั้งใจทำอนาคตของเราให้ดีขึ้น
ครับ
กลับไปพัฒนาบ้านเกิดตั้งใจเรียนนะ
ครับ
สู้ๆ
ขอบคุณมากครับอาจารย์
วกเนี่ยวิ่งเข้าไปข้างในจึงจากลบกลายเป็น บวก ต่อมาโพแทสเซียมวิ่งออกก็จะทำให้ จากบวก ข้างในนะครับ มันเสียประจุบวกก็เริ่มกลายเป็นอะไรครับ เป็นลบ
ก็เรียนจบกันแล้วนะ แกจะจบไปจะทำงานอะไรหรอ
คือว่าเราจะกลับไปสอนหนังสือเด็กที่บ้านเกิดน่ะ
เอ้าจริงดิ แต่ที่นั่นมันกันดารมากเลยนะ
เราอยากจะกลับไปพัฒนาบ้านเกิดของตนเอง เราอยากจะให้เด็กไม่หลงผิดเหมือนเรา
อ๋อ งั้นแกก็สู้ๆนะ เราไปละ
สู้ๆเหมือน สู้ๆเหมือนกันครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ห้าครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง อาหารสำหรับโรคต่างๆกันนะครับ วันนี้เราจะเรียนทั้งหมดสามโรค มีโรคเบาหวาน โรคตับ แล้วก็โรคไตนะครับ อาหารสำหรับโรคเบาหวานนะครับ มื้อเช้าก็ควรรับประทานข้าวต้ม ปลาซุปเขียวหวานนะครับ แล้วก็อาหารระหว่างมื้อก็ขนมปังแล้วก็ พวกนมไข่ เข้าใจไหมครับ
เข้าใจค่ะ
งั้นวันนี้พอแค่นี้ครับ
เรียนความเคารพ ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
บอกตัวเองให้กลั้นน้ำตาไว้ ไม่ให้ร้องไม่ให้น้อยใจ ใกล้ถึงวันแม่ที่ไร น้ำตาจะไหลขึ้นมา แม่จากลูกไปตั้งแต่เด็กน้อยมีปมติดตัวคือกำพร้าพยายามเข้มแข็งเรื่อยมาแต่บางเวลาอ่อนล้าเกินไป เห็นใครใครเขามีแม่กันมันก็อดอิจฉาไม่ไหว ดอกมะลิฉันจะไหว้ใคร ได้แต่จุดธูปบอกแม่ไปว่าลูกคิดถึง จะเกิดชาติไหนแค่ขอได้เป็นลูกแม่ ไออุ่นแห่งความรักแท้ อยากกอดแม่อีกครั้งหนึ่ง แต่ในชาตินี้บุญลูกมีเพียงเสี้ยวหนึ่งฝากควันแห่งความคิดถึง กระซิบคำหนึ่งว่าลูกรักแม่ อธิษฐานวิญญาณของแม่นั้นให้ล่องลอยไปถึงสวรรค์อาจจะไกลจนมองไม่เห็นกันแม่อยู่ในฝันเรื่อยมา ปลอบต ตัวเองในวันที่มันเหงา แม่ยังคอยมองเราจากบนฟ้า ดังมีมือมาคอยเช็ดน้ำตาให้ใจเข้มแข็งขึ้นใหม่ เห็นใครใครเขามีแม่กันมันก็อดอิจฉาไม่ไหว ดอกมะลิฉันจะไหว้ใคร ได้ที่จุดธูปบอกแม่ไปว่าลูกคิดถึง จะเกิดชาติไหน แค่ขอได้เป็นลูก